สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะทำ vlog เตรียมของก่อนไปเที่ยวเกาะกูดกันนะครับ อ่ะ มีอะไรบ้าง น้องนิว
ก็ ที่เตรียมไปก็จะมีครีมทาผิวแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นอยู่ในกระเป๋านี้ค่ะ
อ่าฮะ
อ่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นอะไรนะ พวกกิ๊บหนีบผมเครื่องประดับอะไรต่างๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
ขาดไม่ได้เลยเนาะครีมกันแดดกับครีมผม
<laughs> ครีมครีมกันแดดเอามาแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ของใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการแพ็คเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
อ่าฮะ
ของพี่ปั๊กมีอะไรบ้าง
มีครับพวกเสื้อผ้ากางเกงนงกางเกงในนั่นแหละกางเกงกับเสื้อผ้านี่แหละ ตอนแรกว่าจะเอาไปกระเป๋าเดียว
แล้ว
ของของน้องนิวเยอะไปอะนะ
ของเราก็จะมีกระโปรงนะคะ
ของน้องนิวเยอะไปอะนะเราก็ต้องย้าย
กระโปรงฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
แล้วก็ไม้เซลฟี่เราจะ
ใส่กระโปรงคู่กับเสื้อตัวนี้
เอาไปด้วยนะครับ อือฮึนี่เป็นชุดกระโปรง
ยาวๆ
ใช่ไหม
ใช่
ลายดอกไม้
<laughs>
ซื้อจากไหนซื้อจากไหน
ซื้อจากไหน ซื้อจากไหน
ตลาดไง
แย่
ตลาดจตุจักรไง
ใช่แล้วตลาดจตุจักรอะไร
อุ้ย
<laughs> พี่พักทำอะไรอะ
แปลงร่างแปลงร่าง
ไหนมันใส่ยังไง
ใส่ยังไงอันนี้เหรอ
ก็ชุดนี้ ชุดนี้มันก็เป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ใส่แบบนี้
อย่างนี้ครับ
แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย
แปลงร่าง
<laughs> พี่พักทำอะไรเนี่ย
เป็นโบ เป็นโบไง
แล้วก็จะมีที่มัดเอวนะคะ
เฮ้ยมีผ้าด้วย
แล้วก็มีเสื้อคลุม
ผ้าอะไรอย่างเนี้ยฟิวๆนะ
ก็เสื้อคลุมไงที่เขาใส่กันแบบเนี้ย
อ๋อไปยืนทะเลแล้วก็ให้ลมพัด
<laughs> นี่ไงที่เขาใส่กันแบบเนี้ย
นะฮะสีแดงด้วยทุกคน
พี่ไปชอบสีแดง
เอาใส่ไงใส่อย่างงี้ใส่ไปเลยเนาะ
ก็ใส่ไปเลย
นี่ทุกคนชุดนี้
แล้วก็เออ
request ชุดนี้ที่ request มามันคือมันคือยังไงไม่รู้
ใส่ยังไง มันคือ
มันคือยังไงก็ไม่รู้
อุ้ย
แต่มันจะเปียกๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเอาไป
หัวอกแล้วใส่ขนมค่ะนี่ไง
อันไหนอันไหนส่วนหัวเนี่ย
นี่ไงใส่อันนี้
ใช่เหรอ
แล้วก็อันนี้ก็มัด
อ๋อมันหัวมันคอมันคอ
<laughs> เออแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปคอยดูกันในคลิปนะครับไม่รู้จะเป็นยังไง
<laughs> แล้วก็จะมีชุดเดรส
ต้องแยกไปก่อนนะอย่าเพิ่งใส่
ชุดเดรสแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นป้ายให้ว่าเป็นแบบไหน
อืม
พับก็มีผ้าโพกผมอ๋อผ้าโพกผมลายเชอรี่น่ารักน่ารัก
อือฮึปึ๊บเอาผม
พับไปเลยเอ๊ะมันน่าจะมันแห้งหรือยังเนี่ยก็แห้งอยู่เลยแล้วก็จะมีชุดสีขาวอีกนะคะ
เอาแฟนเดียวเหรอ
ก็จะเป็นประมาณนี้
ไหนกางเกงกางเกงอยู่ไหน
ก็นี่ไง แล้วก็มีผ้ามัดเอวด้วย มัดเอวก็มัดประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออันกางเกงกับเสื้อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ต้องแขวนไว้
ก็จะมีสีขาวด้วย สีขาวแล้วก็
แต่ละชุด
พับก่อน
แต่ละชุดโชว์ไม่ไหว
<laughs> เดี๋ยวพี่ปั๊กจะใส่ด้วย
แต่ละชุดโชว์ไม่ไหว
พี่ปั๊กจะใส่ด้วย แล้วก็มีชุดนี้ ชุดนี้ก็จะมัดพี่ปั๊กใส่สิ เอาแขนขึ้น
แขนขึ้น
สองข้าง
สองข้าง
ก็จะใส่ประมาณนี้
สาธิตใส่ชุดนะ
แล้วก็ใส่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีกระโปรงด้วย
อ่ะฮะ กระโปรง
แล้วเรา ก็สั่งอันนี้มา
กระโปรงใส่ยังไง
ก็กระโปรงไง
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วไอ้สายๆข้างล่างนี่คืออะไร
ก็จะมีอันนี้ชุดว่ายน้ำ
มันคงเป็นดีไซน์เขาชุดว่ายน้ำ
ใช่ <laughs>
ชุดว่ายน้ำ
ถูกต้องใส่ถ่ายรูปเฉยๆ
อืม
ใส่ถ่ายรูปตอนเล่นเรือคายัก
แต่เราก็มีอีกชุดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อันไหน
ชุดที่เราไปเล่นระบายกันไงอยู่ไหนอะ
ใส่ไว้ในกระเป๋าแล้ว
เหรอของพี่อะ
ยัง
ยัง
ก็อันนี้หนูจัดของหนูไง
อืม
อุ้ยแล้วก็จะมีเสื้อสีฟ้าเพิ่งมาวันนี้เลยค่ะกรรไกรอยู่ไหนนะ
ของจริงครับตัดกันเร็ว
ตัดกันเร็วๆก็จะเป็นประมาณนี้
ๆอันนี้คืออะไรอันนี้คือ
เดี๋ยวเราจะติดรูปให้ดูนะคะ
อันนี้รีวิวไปยัง
ว่ามันเป็นประมาณไหนแล้วอันนี้ก็ใส่แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้
อะไรเนี่ย
อะไรคะวีป้า
เป็นไอ้โม่ง
พี่ปักหยุดเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยอะไรเข้าตาก็ไม่รู้
<laughs> พี่ปักทำอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นกางเกงคู่กับชุดว่ายน้ำเมื่อกี้ เยอะจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะผมผมยังงงกับชุดตัวนี้อยู่
เฮ้ยทุกคนแล้วอันนี้ก็จะเป็นสีชมพู พี่ปัก
ชอบชอบที่ใส่อย่างเงี้ยชอบ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนอุ้ยดึงสายฝั่งนั้นสิ
ชอบ
อุ้ยนี่ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีคู่กันด้วยกางเกง ประมาณนี้
อันนี้มันคือใส่ยังไงนะตรงนี้
อันนี้มันก็เป็นเสื้อกล้ามไงที่หนูใส่ไปน้ำตกอ่ะ
งงกับชุดตัวเองอะ
ก็นี่ไง เนี่ยอันนี้เป็นสายขึ้นใช่ไหม
อ๋อ อือฮึ
นี่ไง
อือฮึ
ก็ใส่แบบนี้ข้างหลังก็จะเป็นเส้นเส้น
ครีมกันแดดของอะไรนะ
เส้นเส้นสายสาย
เอาแดดอยู่ไหมเนี่ยครีมกันแดดกี่กี่เท่าไหร่นะ
ปึ๊บ
เอส พี เอฟ นะ
อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันห้าสิบอันนี้ เดี๋ยวเก็บพวกนี้ก่อน
อันนี้ก็เป็นผ้าโพกผมเหมือนกันโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ค่ะพวกผมของพี่ปัก <laughs> ตาโบปึ๊บจบไปแล้วเอ้ากางเกงในหนูก็ทำไมเหลือตัวเดียวอ่ะ
นี่ไงใส่ในนี้แล้ว
โอเคก็ใส่กันมันเป็นกางเกงในเนี่ย
อันนี้จะไป
อุ้ยอันนี้ต้อง
การเลย
อันนี้ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะทุกคนพอดีว่าเข้าเครื่องอบแล้วมันยังไม่แห้ง
ทีเด็ด
ทีเด็ดอะไรก่อน แล้วก็
มีอะไรไหม
นี่
กิฟต์เซิร์ฟที่มีผม
สิ่งที่ผู้หญิงต้องมีนะคะทุกคนก็คือปลาปีกนก แล้วก็ที่ปิดจุด ใส่ลงไปเลย แล้วก็นี่เทปใส ใส่ลงไปเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็กาวสองหน้านะคะกาวสองหน้ากันโป๊ะก็มีสติ๊กเกอร์ใส แต่ว่าเราไปกันแค่สองคนนะคะเหมียวเหมียวไม่ได้ไปบ๊อบบี้ไม่ได้ไปด้วย
เอาใส่กระเป๋าไปเลย
แล้วเราก็จะเตรียมที่ทำผมไปด้วย ที่ทำผมของเราก็อันนี้นะคะ เอาไปทำเป็นลอนมาม่า แล้วก็จะมีที่หนีบผม ที่หนีบผมตรง แล้วก็เราจะเอาที่ทำลอนผมไปด้วย
โอ้ my god ใครมา
ค่ะ แล้วนี่ก็คือ
อืม
ถุงเครื่องทำผมของเรา เป็นกระเป๋าสีม่วงนะคะ ใส่แยกไป เพราะว่ากระเป๋ากระเป๋าอันเนี้ยเราใส่ไม่ได้แล้วมันเต็มหมดแล้ว เราก็เลยต้องใส่ถุงแยก แล้วทีนี้ก็ มาดูกระเป๋าอุปกรณ์ทาผิวของเรา
แมวซ่า
<laughs> วิ <laughs> บ๊อบบี้
แมวซ่าแมวซ่า
ในนี้นะคะสิ่งที่เราเอาไปก็จะมีของใช้ของผู้หญิง
แมวซ่าลุกมาแมวซ่า
แล้วก็ จะมีมาร์กหน้า มีมาร์กหน้าแล้วก็จะมีครีมทาผิว ครีมทาผิว ครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำเอาไปเองนะคะ เพราะว่าจะใช้ของตัวเอง
ไปสามวันสองคืนนะ
ก็มีแป้งแป้งฝุ่น
นี่ไปสามวันสองคืนนะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดของเรา
อือหือ
อันนี้ก็ครีมกันแดดเหมือนกัน อันนี้กันแดดกันน้ำ
อือหือ อือหือ
ห้าสิบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก เราเป็นคนผิวแห้งนะคะ ก็เลยต้องพกอะไรเนี่ย
วาสลีน
วัสลีน ปรากฏว่าลิขสิทธิ์เขาโชว์ไม่ได้นะ ที่จริงอะจริง
อยาก เหมือนเหมือนถึงว่าเรา
ที่ขาดไม่ได้ก็คือบัตรประชาชนค่ะ
โปรโมทให้เขาฟรีเลย
แล้วก็ครีมล้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นครีมทาผิว
อืม
ยาสีฟัน อาหารเสริมนิดหน่อย
อือหือ
ลิปเอาไปแบบนี้นะคะ จะได้ประหยัดพื้นที่
อือหือ
แล้วก็มีแป้ง cushion ของเรา แล้วก็ต่อไปก็เซรั่ม เซรั่มผมนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีโรลออน กลิ่นนี้หอม แล้วก็มีอุปกรณ์พวก แต่งหน้าเล็กๆน้อยๆ
อืม
แล้วก็จะมี มียาประจำตัวของเรา ซึ่งยาที่เราต้องใช้ในการไปเที่ยวครั้งนี้ก็จะมีอะไรเนี่ย คามิโลซาน แก้เจ็บคอนะคะ เพราะว่าเราเจออากาศเย็นแล้วเราชอบไอชอบเจ็บคอ
อือหือ
แล้วก็มีซาด้า ซาร่า แล้วก็ยาแก้ร้อนในเผื่อเป็น
อือหือ
แล้วก็มียาดมโปยเซียน <laughs> แล้วก็มีครีมบำรุงมือนะคะ ก็หมดแค่นี้ที่เราจะพกไปหรือว่ามีอะไรอีกไหม ของพี่ปั๊กมีอะไร
มียาแก้เมาเรือแค่นั้น
แต่ยังไม่ได้ซื้อ
<laughs> ซื้อมาแล้ว
เหรอ
ใช่
บ๊อบบี้
อยู่ในออฟฟิศ
อุ๊ยอันนี้ทำยังไงมันถึงจะแห้งเนี่ย
เอาไปอบใหม่
เดี๋ยวเราก็เก็บของ อย่าลืมแปรงสีฟันนะ
ได้
เก็บของเข้ากระเป๋าใหม่
เก็บแมวเข้ากระเป๋า
แต่ว่าแมวเหมียวไม่ได้ไปด้วยนะคะ
อือหือ
แมวโชว์ตัวหน่อย น้องแมวเหมียวเอาไว้บ้าน อุ้ยทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอาแปรงสีฟันมาใส่กระเป๋าด้วย
หายอ่ะ
เดี๋ยวลืมมาพรุ่งนี้
แค่เราหาย
แปรงสีฟันของเรา
แค่เราหายแค่เราไม่อยากออกกล้อง
ประชาชน เดี๋ยวจะโชว์ตัวเหมียวเหมียว อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทาผิวอยู่ในกระเป๋านี่กระเป๋าใหญ่เลยบ๊อบบี้ เดี๋ยวรอบแมวมาให้ดู บ๊อบบี้ อืมมามี่มาหามามี่มา นี่ค่ะบ๊อบบี้ ตัวนี้ชื่อบ๊อบบี้นะคะอ้วนเก่ง น่ารัก ร่าเริง เอาดูใกล้ๆ
แค่ถอดไม่ออกมา
อันนี้คือบ๊อบบี้ค่ะทุกคน เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เห็นกล้องไหม ทุกคนเราลืมรีวิวไป เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ ทุกคนเราลืมบอกไปสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยที่เราไปทะเล เราต้องเตรียม
อือฮึ
ซองกันน้ำไปด้วยอะค่ะ ซองกันน้ำโทรศัพท์
อือฮึ
แล้วก็
อือฮึ
กล้องถ่ายรูป
อือฮึกล้องถ่ายรูปและ
เอ๊ะ เห็นไหม กล้องถ่ายรูป
เดี๋ยวมีอันนึงดิ ตรงนี้
แล้วก็จะมีกล้องฟูจินะคะ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะใช้เป็นกล้องโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ ขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่ต่างๆนะคะ เราก็จะนำไปด้วยนี่แล้วก็มีกล้องอันนี้ด้วย
คะแนน
แล้วก็จะถ่ายรูป <laughs> ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคน
ตาม
นี่ก็เป็นของทั้งหมดที่เราจะเตรียมไปเที่ยวพรุ่งนี้นะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามรับชมกันด้วย
บ๊ายบาย